สิทธิมนุษยชนเป็นหลักการที่พูดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ถูกต้องอยู่เสมอ เราไม่ได้มีปัญหากับส่วนนั้นครับ แต่หากหลักการถูกนำมาใช้แอบอ้างเพื่อผลประโยชน์ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ที่ทำผิดกฎหมาย ที่ละเมิดอธิปไตยคนอื่น ที่มายึดบ้านยึดเมืองคนอื่น ที่ได้รับการแจ้งว่าละเมิดมาแล้วไม่รู้กี่ทศวรรษกี่ร้อยรอบ เมื่อแจ้งและพูดคุยไม่สำเร็จเป็นระยะเวลานานขนาดนั้น การยกระดับมาตรการในการกดดันผลักดัน กลับกลายเป็นว่าหลักการนี้ถูกนำมาใช้มองในมิตินี้มิติเดียว โดยไม่ได้สนใจคนที่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เป็นคนของประเทศไทยเอง นิยามของสิทธิมนุษยชน คือมนุษย์ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในปัจจัยขั้นพื้นฐานอย่างเสมอภาคและเป็นธรรม เสมอภาคแปลว่าใช้กับทุกคนอย่างเท่าเทียม ไม่ได้ใช้กับเฉพาะกรณีของกัมพูชาที่รุกรานเข้ามาในแผ่นดินไทยแล้วไม่ยอมออกไป ตอนที่ลูกหลานของผมโดนระเบิดเสียชีวิต ตอนที่ประชาชนหนีหัวซุกหัวซุน ผู้ที่มีตำแหน่งแห่งที่ในการบริหารประเทศและนักมนุษยชน เอาหลักการนี้ไปมุดไว้ตรงไหนครับ แล้วเสมอภาคตรงไหนก่อน ใช้หลักการนี้อย่างเสมอภาคตรงไหนก่อน นอกจากเสมอภาคและยังต้องใช้อย่างเป็นธรรม เป็นธรรมคืออย่างไร คนที่มาละเมิดคนอื่นก็ต้องได้รับโทษ ต้องได้รับการผลักดัน ต้องได้รับการกดดัน คนที่สั่งยิงประชาชนลูกหลานของผมเสียชีวิต ก็ต้องได้รับกรรม ได้รับโทษ ได้รับการชดใช้ ตอนนี้มันเป็นธรรมตรงไหนครับ ฮุนเซนมันยังปากดีจ่อระเบิดมาหาประชาชนพวกเราต้องคอยอพยพอยู่เรื่อยทุกวันทุกคืน เพราะเราก็ไม่รู้จะเอาฮุนเซนไปเข้าคุกเข้าตารางยังไง ประชาชนในพื้นที่บ้านหนองจานก็ยังไม่ได้พื้นที่คืน ทั้งๆที่เป็นบ้านเขา พวกผมเป็นประชาชนชายแดน คนที่เสียชีวิตไปก็ลูกหลานประชาชนในพื้นที่ในชุมชนของเรา พวกผมมีสิทธิที่จะพูดจะเรียกร้องแทนพวกเขาอยู่แล้ว กลุ่มคนที่มีอำนาจในการบริหารประเทศปกครองประเทศ ต้องใช้เรื่องนี้อย่างถูกต้องและเป็นธรรมจริงๆ หากท่านยึดมั่นในหลักการนี้จริงๆ สิ่งที่ท่านต้องทำอย่างสุดชีวิต คือการมอบสิทธิมนุษยชนที่มันเสมอภาคและเป็นธรรมคืนให้กับประชาชนชาวไทยที่ถูกกัมพูชาละเมิดครับ ประชาชนชายแดนอย่างพวกเราที่ได้รับผลกระทบจนถึงทุกวันนี้ลูกหลานพวกเราเสียชีวิต ประชาชนเดือดร้อนแค่ไหน คิดว่าพวกเราไม่รอกลไกของเวทีโลกเหรอครับ เรารอครับ รอทุกวินาที รอจนถึงเดี๋ยวนี้ รอจนไม่รู้จะรอยังไงแล้วครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ากลไกเหล่านี้จะทำให้เกิดความเป็นธรรมความเสมอภาค และคืนสิทธิมนุษยชน ให้ประชาชนที่เสียชีวิต ประชาชนที่เดือดร้อนของพวกเราเนี่ยเมื่อไหร่ ประเทศไทยเราไม่ได้ต้องการความสะใจใดๆเลยนะครับ พวกเราแค่ต้องการความเป็นธรรมครับ และทุกอย่างดำเนินตามขั้นตอนอย่างมีมนุษยธรรม เริ่มจากการร้องเรียน พูดคุย ยื่นเรื่อง เจรจา เราไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะเอา F-16 ไประเบิดเขาทิ้งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเรียกร้องเรื่องเหล่านี้ไปเรียกร้องกับกัมพูชาได้เลยครับ สิ่งสำคัญที่สุดของการเป็นชาติ การเป็นรัฐะคืออธิปไตยและความมั่นคงปลอดภัยของประชาชนในประเทศนั้นๆนะครับ ประเทศที่ถูกยิงระเบิดใส่เรื่อยๆ ไม่มีความมั่นคงปลอดภัย ถูกรุกรานเมื่อไหร่ก็โดนเมื่อนั้น แล้วก็ต้องยอมอย่างเดียว ประเทศที่ไร้ความมั่นคงปลอดภัยของประชาชน จะเอาอะไรไปพัฒนาครับ ประเทศที่ไม่มีการพัฒนาจะไปเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่พูดถึงสิทธิมนุษยชนต่อเพื่อนร่วมโลกอะไรอย่างไรในเวทีโลกครับ ทุกประเทศในโลกยึดหลักความมั่นคง อธิปไตยของประเทศ และความปลอดภัยของประชาชนในประเทศเป็นอันดับแรกเสมออยู่แล้วครับ หากมีการรุกรานหรือละเมิดสิทธิมนุษยชนของคนในประเทศก็ดำเนินการตามขั้นตอนโดยใช้หลักสิทธิมนุษยชนควบคู่กันไป คิดถึงสิทธิมนุษยชนของคนกัมพูชาได้เราไม่ได้ว่า แต่ก็ต้องคิดคำนึงถึงสิทธิมนุษยชนของคนไทยของเราที่ถูกละเมิดด้วยครับ